โยมมันเออเออเออเคยเคยเนาะเคยเคย
จ้ะ เอาไปปา
ปวด ปวด อาทิตย์ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง
เออตาស្រី វើយ អង្វង អង្វៀន អីនេះ เจ้าที่เจ้าทางអី ក្តីមើលเอาตายายគ្រប់ គ្នានេះ
เอวเมวะโตจนะเปตานังอุปปเต
ថ្ងៃនេះ កូនចៅ បាន មកថ្វាយ ភត្តាហារ ដល់ អីក៏ កូនកូនចៅ
เอชิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิจโตสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะธามณิโชติระโส
ជាល្អ សុខសប្បាយ យក វិញជំនាញ ជាមួយនឹងជោគ នឹងលោកលក់នេះ ជួយឲ្យ សុខសប្បាយ កូនចៅ
ยะถาสพเพติโยวิวัชชันตุสัพ พะโรโคเวนัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี เตคาโยโคภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังโอทาปจายโนจาตตารโอธรรมาวาทานเตอายุวันโนสุขัง ภาลัง
สวัสดีนะคะท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้เอสก็มาอยู่ที่วัดเทพชัยมงคลบ้านขยองหรือว่าวัดเรือล่มนะคะท่านผู้ชมคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเก้า มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ก็เมื่อเมื่อกี้เอสก็ได้มาถวายภัตตาหารกับหลวงตานะคะท่านผู้ชมคะแล้วก็ถือโอกาสมาขอโชคขอลาภไปฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะ เดี๋ยวตามแอดไปดูตัวเลขพร้อมกันเลยนะคะ จากกิ่งไม้นำโชคนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็ไม่ได้มาขอนะคะ ท่านผู้ชม งวดนี้ก็เลยอยากจะมาส่งตัวเด็ดๆไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ กิ่งไม้นำโชคก็เคยให้โชคมาหลายต่อหลายงวดเหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชมอาจจะไม่ติดต่อกันนะคะ อาจจะ เว้นงวดสองงวดก็เข้าอีกประมาณนี้นะคะ ท่านผู้ชม นี่นะคะก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านส่งไปกับแอดนะคะ ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ
เร็ว ยะ
แอดก็เห็น
มามิวโนอืม
แอดก็เห็นจุดเดิมนะคะท่านผู้ชม
ยะ
ซึ่งแต่ก่อนก็เคยมาขอและก็เคยได้โชคจากจุดนี้นะคะ
ยะ เอ็งเอ็งไปฮุกเยิน
อุ้ยตัวเลขขึ้นให้เห็นชัดมากค่ะท่านผู้ชม
เนี่ยกินได้เอง
ตรงจุดนี้นะคะได้อะไรมาชี้เนาะ เนี่ยนะคะท่านผู้ชมตรงนี้ เป็นเลขห้านะคะ แอดเห็นเป็นเลขสี่ตัวนะคะท่านผู้ชม ห้าสองหนึ่งห้านะคะ ในสายตาของเอสก็มองเห็นเป็นห้าสองหนึ่งห้านะคะ ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมจะมองเห็นเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ตรงจุดนี้นะคะท่านผู้ชมห้าสองหนึ่งห้านะคะ ตัวเลขก็ขึ้นให้เห็นชัดมากๆนะคะ เดี๋ยวเอสจะลองส่องไปเรื่อยๆนะคะ
น่าลูกตาเนาะคนอยู่โต ลูกตา
นี่นะคะท่านผู้ชม
ลูกตา
ใครเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ แต่ว่าจุดอื่นแอดก็ไม่เห็นตัวเลขนะคะท่านผู้ชม ก็จะเห็นแต่จุดแรกที่เห็นนะคะ จุดแรกก็คือจุดนี้นะคะ โดนแสงค่ะท่านผู้ชม ตรงจุดนี้นะคะ ห้าสองหนึ่งห้านะคะท่านผู้ชมคะ ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านลองพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขกิ่งไม้นำโชคนะคะท่านผู้ชม อาจจะเป็นตัวเลขที่มีโชคก็เป็นได้นะคะ ห้าสองหนึ่งห้านะคะ ลองจับคู่ดูใหม่นะคะท่านผู้ชมว่าจะชอบตัวไหนได้บ้างนะคะ สองห้าห้าสองแล้วก็หนึ่งห้าห้าหนึ่งนะคะแล้วก็ ห้าห้าอาจจะเป็นได้เหมือนกันนะคะท่านผู้ชม ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เพราะว่าเอสก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะท่านผู้ชมคะ ส่วนจะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือไม่ใช่ก็แล้วแต่บุญวาสนานะคะ ค่ะสุดท้ายนี้เอสก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel มีโชคถูกหวยร่ำรวยไปด้วยกันนะคะ ขายโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาส่องดูตัวเลขกับจอมปลวกนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าแอดก็ไม่เคยได้มาขอนานแล้วนะคะ ค่ะวันนี้ก็เลยถือโอกาสมาส่องตัวเด็ดๆไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็จอมปลวกก็กำลังก่อตัวขึ้นมาใหม่อีกนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ เดี๋ยวไปส่องด้วยกันนะคะ ส่องตรงที่จอมปลวกก่อตัวขึ้นมาใหม่นะคะท่านผู้ชม ใครเห็นเป็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ เผื่อว่าท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะมองเห็นตัวเลขที่มีโชคนะคะ ตรงนี้คล้ายๆเลขสามนะคะท่านผู้ชม แอดมองเห็นแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นเลขสามนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นเลขสามนะคะ เห็นแล้วค่ะท่านผู้ชมตรงนี้ มองเห็นเป็นเก้ากับสามนะคะท่านผู้ชม วันนี้ในสายตาของแอดก็มองเห็นเป็นเก้ากับสามนะคะ ตรงนี้เป็นเลขเก้านะคะ ตรงนี้เป็นเลขเก้า ตรงนี้เป็นเลขสามนะคะ ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมจะมองเห็นเหมือนกับแอดไหมคะ หรือว่าท่านผู้ชมเห็นแตกต่างกันก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ เลขสามชัดมากค่ะท่านผู้ชม เก้าสามสามเก้านะคะ จากจอมปลวกนะคะท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวแอดจะลองส่องลงมาเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมคะท่านผู้ชม ข้างล่างแอดก็ไม่เห็นตัวเลขนะคะ ก็เห็นแต่จุดเดียวนะคะท่านผู้ชมคะ ตรงจุดนี้นะคะ ตรงนี้เป็นเลขเก้า ตรงนี้เป็นเลขสามนะคะ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูนะคะ ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เพราะว่าแอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางก็เท่านั้นนะคะท่านผู้ชม ถ้าเรามีบุญวาสนาพอก็คงจะโชคดีร่วมกันนะคะ ค่ะโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ